เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews
ค่ะ
ล่าสุดเลยนะคะ อย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าน้องแพทณปภานะคะ ก็ประกาศตัวเลยว่าติดโควิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการตรวจรอบแรกนะคะ
อืม
ก็มีผลนะคะก็คือติดเชื้อไปแล้ว
ค่ะ
ตรวจรอบสองไปแล้ว ตอนนี้ก็ตรวจรอบสามแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ รอบสามเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าไม่ติดแล้วอ้าวรอบหนึ่งรอบสองติด
อืม
รอบสามบอกไม่ติด ตอนนี้ตรวจรอบสี่รอผลออกวันนี้หรือพรุ่งนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ เธอก็ตรวจหลายรอบเลยทีเดียว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องแพทเนี่ยก็ออกมาขอโทษสื่อนะคะแล้วก็ขอโทษทีมงานที่ทำงานด้วยพร้อมกับแจกแจงตารางไทม์ไลน์ของตัวเองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
รายการที่เธอทำหลักๆเลยนะคะ ก็คือรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ ทางช่องไทยรัฐเนาะผู้หญิงยกกำลังแจ๋วนะคะ ทางช่องสามแล้วอีกหลายๆรายการด้วยกัน แพทนี่นะคะ เขียนแจ้งไทม์ไลน์ผ่านอินสตาแกรมนะคะ ว่าตรวจพบโควิด สิบเก้า นะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่าพบเชื้อครับแฮชแท็กขอบคุณทุกคนด้วยนะคะแฮชแท็กขอโทษทุกคนนะคะที่ทำงานด้วยกันค่ะ แจ้งไทม์ไลน์คร่าวๆเนาะคุณผู้ชมเนาะวันที่ สิบสาม กรกฎาคมไปถ่ายรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วตอนเช้า
อืม
แล้วก็มาต่อด้วยแชร์ข่าวสาวสตรอง แล้วก็ไปรายการผัดเอ่อเผ็ดมันบันเทิงนะคะ แล้วก็อยู่บ้านวันที่ สิบสี่ ค่ะไปถ่ายรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว แล้วก็ต่อด้วยรายการเผ็ดมันบันเทิง แล้วก็ไปรับรถแล้วก็กลับบ้าน
อืม
วันที่ สิบห้า นะคะ ไปรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง แล้วก็นำของไปที่ชุมชนวัดพระยาไกรแล้วก็กลับบ้าน วันที่ สิบหก ค่ะ ไปถ่ายรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วไปรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ ไปรายการผัดเผ็ดบันเทิงนะคะ
เผ็ดมันบันเทิง
เออเผ็ดมันผัดเผ็ดอยู่
เธอจะไปผัดเผ็ดอะไรล่ะคะ
ขออภัยน้องแพทค่ะ
รายการก็ชื่อผัดเผ็ดเหรอคะ
โอเค เผ็ดมันบันเทิงค่ะแม่
ค่ะ
หลังจากนั้นกลับบ้าน วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ไม่ได้ไปไหนค่ะ
ไม่ได้ไปไหนกลับบ้าน
ผัดเผ็ดอยู่ที่บ้าน
ผัดเผ็ดอยู่ที่บ้านนะคะ
ขออภัยค่ะ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด อยู่บ้านไม่ได้ผัดเผ็ดนะคะ
ค่ะอ่า
วันที่ สิบเก้า ไปรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วแชร์ข่าวสาวสตรอง แล้วไปสวอปตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที แต่ว่าไม่พบเชื้อ เสร็จแล้วไปถ่าย
ไม่พบเชื้อหรือไม่พบหมอ
ไม่ไม่เขาบอกไม่พบเชื้อนะ
อ๋อไม่พบเชื้อ
ในไทม์ไลน์ใน ไอ จี น้องอะนะ
อ๋อ
ส่วนหลังจากนั้นก็ไปถ่ายงานต่อที่พระรามเก้าแล้วก็ไปตรวจแบบ พี ซี อาร์ วันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ไปถ่ายรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วเป็นรายการประจำน้องอะเนาะแล้วก็แชร์ข่าวสาวสตรอง แล้วก็เข้าแลบนะคะแลบเนี่ยเขาแจ้งผลว่าพบเชื้อในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น.
แพทก็บอกว่า เอ๊ะเนี่ยนะคะ คราวนี้เนี่ยติดจริงแล้วค่ะ แต่ว่าเรซซิ่งเนี่ยไม่ติดงงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ากินนอนอยู่ด้วยกัน กำลังสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไร แต่เชื้อที่พบเนี่ยของแพทเนี่ยมันน้อยมากนะคะ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่สามารถคือติดเชื้อ แต่ไม่สามารถไปแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ หมอเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอตรวจอีกทีนึงละกันเพื่อความชัวร์ แต่ตอนนี้แพทเขาก็กักตัวอยู่เนาะ พร้อมกับทีมงานคนทำงานใกล้ชิดก็กักตัวแล้วก็ไปตรวจกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม
ทีนี้แพทบอกว่าคุณหมอบอกว่าตอนนี้พบเชื้อแต่เชื้อมันอ่อนตอนตรวจครั้งแรกอะนะ
ค่ะ อ๋อ
เออ มันมีอยู่สองกรณีคือผลเนี่ยมันอาจจะผิดกับข้อสองค่ะ ผลไม่ผิดรับเชื้อมาจริงๆ แต่รับเชื้อมันน้อยมาก หรือเพิ่งได้รับการรับเชื้อจากใครแล้วเชื้ออ่อนแบบนี้ คุณหมอสงสัยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวต้องตรวจซ้ำนะ นั่นก็แปลว่านะคะ เอ่อ เพิ่งรับเชื้อมาแล้วก็ต้องรักษาตัวต่อไปเรื่อยๆ ล่าสุดของล่าสุดอย่างที่บอกน้องแพทตรวจรอบหนึ่งติดรอบสองติดรอบสามติดรอบสี่รอผล
ค่ะ ค่ะ
เอ้ยรอบสามไม่ติด
อ่า รอบสามไม่ติดรอบสี่รอผล
รอบสามไม่ติด รอบสี่รอผลอ่า
ซึ่งก็ต้องลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราต้องบอกแบบนี้เลยนะว่าดาราบางคนตรวจพบเชื้อ
อืม ค่ะ
วันรุ่งขึ้นบอกว่าไม่พบเชื้อแล้ว
อ๋อใช่หลายคนเลย
รวมไปถึงหลายๆคนค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ดารานะคนทั่วไปเนี่ยเหมือนกัน
อืม
วันแรกเนี่ยตรวจพบเชื้อจิตตกไปเรียบร้อยแล้วว่าฉันเป็นโควิดแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อไปหาเตียงหาโน่นนี่นั่น
อืม
วันรุ่งขึ้นไปตรวจที่หนึ่งไม่ติดจ้า
เออ
ถึงต้องบอกว่าผลตรวจเนี่ยตรวจกันหลายๆครั้งนิดนึงนะจะตรวจครั้งเดียวเนี่ยเสียวครั้งเดียวแต่ถ้าตรวจหลายครั้งก็เสียวกันหลายครั้งรุ้นกันหลายครั้ง
อืม เออ เออ
เอาเป็นว่าเราไม่อยากให้ใครติดโควิดอีกเลยไม่อยากให้ตัวเลขเนี่ยกระเพื่อมสูงขึ้นไปมากกว่านี้
ค่ะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews